แม่คะ
หืม
แม่เด็กกว่าพ่อกี่ปีเหรอคะ
ฮะ
5 ปีลูก
แล้วถ้าเกิดว่าพ่อแก่กว่าแม่สัก10 ปี20 ปี แม่จะยังรักพ่อแล้วก็แต่งงานกับพ่อไหมคะ
รักสิลูก เรื่องความรักเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับอายุซะหน่อย
ไม่เกี่ยวจริงๆหรอคะ
อืม
ก็ไม่เกี่ยวจริงๆสิจ้าเฮียเล็กลูกถามทำไมอะฮะ
อืม
เอ้ยอย่าบอกนะ ว่าลูกแอบไปชอบผู้ชายที่มีอายุมากกว่ามากอะฮะ
จริงหรือเปล่ายายเล็ก แล้วเขาเป็นใครอะยายเล็กบอกแม่หน่อยได้ไหมแล้วแม่นี่รู้จักไหมอุ้ยเรื่องแบบนี้นะพ่อกับแม่นะไม่ว่าหรอกลูกใช่ไหมคะคุณ คุณก็
ผู้ชายที่โชคร้ายคนนั้นคือใคร
โอ๊ยเล็กยังไม่ได้ไปชอบใครหรอกค่ะ